ก็อย่างที่บอกครับตัวนี้เป็น Camera Phone นะครับ ตัวนี้หลักๆเลยนะครับ เราก็จะเน้นกล้องเป็นหลักเลยนะครับ กล้องเป็นหลักอยู่ที่ 108 ล้านพิกเซลนะครับ ค่า f 1.75 นะครับ ตัวรูรับแสงก็จะกว้างมากขึ้นนะครับ แล้วก็โหมดกันสั่นเราก็มีให้มาครบทั้ง 2 โหมดเลย ทั้ง OIS แล้วก็ EIS นะครับ ตัวนี้รองรับวิดีโอ 4K นะครับ ถ่ายวิดีโอ 4K ได้นะครับ แล้วก็สามารถปรับการซูมได้มากกว่า 5 เท่านะครับ ก็ซูมได้ไกลมากขึ้นนะครับ ปรับระยะการซูมได้มากขึ้นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นโหมด Portrait นะครับ โหมดถ่ายภาพกลางคืนนะครับ เรามีให้หมดนะครับ เรียกว่าจัดเต็มแล้วก็มีตัวที่เป็นกล้องโปรนะครับ สามารถปรับเองได้ด้วยนะครับ ในตัวเมนูกล้องนะครับ เรียกว่าตัวนี้จัดเต็มเลยสำหรับสเปคกล้องในตัวของ Camera Phone ตัวนี้นะครับ Nubia Focus Pro 5G นะครับ
7499 Thai baht.